ไม่มี มีแต่ภาพ เราเน้นในทางภาพ ภาพจะต้องมีลง ภาพจะต้องสวย แต่ถามว่าเรากินดีอยู่ดีไหมไม่
ไม่จ้ะ
มีอีกแผ่นหนึ่งอยู่ข้างล่างกลัวนั่นไง คิดดีๆนะจะให้อีเต้ขับเนี่ยดู
กูขับรถไม่ดีตรงไหน
พูดเหรอว่าขับรถไม่ดีเมื่อกี้มึงพูดเองเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของต่างๆเรามาถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ แต่ว่าก็คือกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะฝ่าฟันกันมามากมายนะคะหน้ากูเทาอ่ะ
ปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
อ่ะก็คือตัวหน้านะคะเอ้ยไม่ใช่คนหน้าสองคนนะคะ เป็น Santa Claus is coming to town นั่นก็คือวันคริสต์มาสนะคะวันนี้นะคะเราก็จะไปที่ดอยสุเทพแต่ว่าพรุ่งนี้ในวันที่ 27 มีเซอร์ไพรส์ก็คือการนอนเต็นท์
เต็นท์
เต็นท์โดยที่ไม่บอกเพื่อนล่วงหน้า
แล้วกูถามว่าไปจองเต็นท์ที่ไหนไปจองเต็นท์ที่นั่น
ก็คือไม่ได้จองหรอกเรียกว่า walk in เข้าไป
ไปก่อนก็คือได้ช้าก็คือหมด
อันนี้ก็คือเป็นการเที่ยวแบบพวกเรานะคะเป็นการเดินทางต่างๆของพวกเราเราเที่ยวกัน
อ๋อเป็นเรื่องปกติครับ
ใช่เราเที่ยวกันแบบเนี้ย ใครอยากมาถามหาความแบบว่า กินดีอยู่ดีไม่มี มีแต่ภาพเราเน้นในทางภาพภาพจะต้องมีลงภาพจะต้องสวยแต่ถามว่าเรากินดีอยู่ดีไหมไม่
ไม่จ้ะ
เดี๋ยวเราดูกันว่าดอยสุเทพเนี่ยทันไหมแล้วก็ต่องเต็มโต๊ะเนี่ยโต๊ะเต็มไหม เดี๋ยวไปเจอกันค่ะที่ดอยสุเทพค่ะ นะคะ
เรากำลังจะเดินไปมนต์นมสดครับ
ไม่เคยน้อยเลย
มาแล้วก็
กินมากี่ปีมันก็กินอยู่ที่เดิม
ยืนรอซื้อทุกปี
ที่เดิม
สิ่งที่เราลงไปอ่ะมันตรงความสนใจของ คนที่ตามเราหรือเปล่า
มึงหน้ากูเหี้ยป่ะเมื่อกี้กูดูดแล้วนะ เพราะว่ามันหวานมากเลย ว่ากูคิดว่ามันจะไม่ นี่นะคะก็คือหมูค่ะเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราในทริปนี้นะคะคือพวกเราจะมีแฮชแท็กหมูอาจจะยังไม่รู้มันจะเรียกว่าการเดินทางหมายเลขต่างๆเมื่อใดที่มีแขกรับเชิญเนี่ยเขาจะมาแค่ EP เดียว เขาไม่เคยมา EP ต่อไปอีกเลย เป็นการถ่ายแบบว่าไม่เข้าไปปรับปรุงกับฝูงประชาชนนะคะ
อันนี้คือช่างภาพมืออาชีพนะครับ location ของเราก็คือสี่แยกลินคำนะครับ
เราอยู่กันที่ไหนคะเชอราดา
ต่องโต๊ะเต็ม
อยู่ตอนนี้อันนี้มึงไม่ได้มุกหรอ
สองเต็มโตเว้ย
นี่คือร้านแรกนะคะของทอดสามอย่างชุดอาหารเหนือไข่เจียวปูอ่องต้มยำเห็ดฟางปลาทอดหมูสามชั้นปีกไก่ทอด เรามาอยู่ในช่วงนี้แล้วค่ะ อวดหรือเล่า นี่ก็คือคุณเต้ค่ะถาปกรณ์นะคะ
กล้องไม่ดีเลยอ่ะ ไม่เหมือนรูปที่กูลงเลยอ่ะ
คือเขาเป็นเจ้าของ Twitter Hippo The Journey เราเลยอยากรู้ว่าแบบวิธีการที่แบบจะทำให้
Hippo The Journey
follower ถึง 7,900 ภายในแบบไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ จุดพลิกผัน
เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปกินไปเที่ยวแล้วก็การใช้ชีวิตมียอดเข้าถึงก็ 70,000 80,000ได้มั้ง ถ้าเกิดมีใคร retweet ทวิตนั้นของเราไปอ่ะยอดของเราจะพุ่งเลยเพราะว่ามันจะมีคนมารีตามเยอะมาก
อ๋อ ไม่คือทริคของ Twitter เนี่ยต้องมีคน retweet มึงไป
อืม มึงต้องไปให้พี่เบิร์ดอะ retweet มึง
โอ้ เรากำลังจะไปดอยอินทนนท์
มีมั้งเนี่ยออกคาเฟ่อะ
ปวดหัวกับเพื่อนตัวเอง มีข้าวกินไหม ไม่มีใครรู้ โหดมาก มีครั้งไหนที่เราไม่ต้องออกมาอย่างนี้บ้างวะ
อืม